อ่ะมาดูอีกเรื่องนึงค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ พนันออนไลน์เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะที่คุณนพรัตน์ก็รายงานความคืบหน้าไปเกี่ยวกับเรื่องของคดีคุณเบนซ์ เดม่อนนะคะที่เอ่อมีการให้ทนายแจ้งว่าจะกลับนะคะมาที่ประเทศไทยเพื่อมามอบตัวสู้คดีใช่ไหมคะมาเก้าแปดแปดแปดเนี่ยนะคะก็ลงเครื่องมาเจ้าหน้าที่ก็ตามประกบเลยหลังจากนั้นก็มีการควบคุมตัวส่งฟ้องศาลอาญานะมีการขอประกันตัวเป็นที่ดินมูลค่ากว่าสิบสองล้านแต่ศาลพิเคราะห์แล้วนะคะแล้วก็จนไม่ไม่ให้ประกันหนาวง่ายๆนะคะเพราะมีพฤติการร้ายแรงมากก็เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้ต้องนอนเรือนจำเป็นคืนแรกละค่ะนะคะคุณเบนก็โดนคุมขังอยู่ในเรือนจำเมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกเห็นบอกว่ามีอาการเครียดนะคะจนรับประทานอาหารได้น้อยค่ะนอกจากนี้ก็บอกว่ามีอาการของโรคซึมเศร้าด้วยนะคะ ทางเรือนจำต้องส่งนักจิตวิทยาไปพูดคุยอาการแล้วก็แนะนำการใช้ชีวิตอยู่เรือนจำเพื่อลดความเครียดนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจนำตัวนายชัยวัฒน์หรือว่าเบนซ์ เดม่อนไปฝากขังต่อศาลอาญาในสองข้อหานะคะก็คือร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันแล้วก็ร่วมกันฟอกเงินพร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะโดยมีร้อยตำรวจเอกคุณากรหรือรองสารวัตรไบรท์น้องชายของนายชัยวัฒน์เนี่ยไปยื่นคำร้องพร้อมกับหลักทรัพย์นะคะเป็นโฉนดที่ดินมูลค่ากว่าสิบสองล้านบาทขอปล่อยชั่วคราวระหว่างฝากขังแต่ว่าศาลพิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าอัตราโทษเนี่ยสูงเกินสิบปี ก็เป็นข้อหาหนักนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแล้วก็มีพฤติการสร้างความเสียหายแก่สังคมอย่างร้ายแรงนะคะขัดต่อศีลธรรมพยานหลักฐานปรากฏเส้นทางการเงินจากการพนันเข้าบัญชีผู้ต้องหาจำนวนหลายร้อยล้านบาทประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันเพราะเกรงว่าอาจจะหลบหนีและไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานจึงยกคำร้องไม่ให้ปล่อยตัวนะคะซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ได้นำตัวนายชัยวัฒน์หรือว่าคุณเบนซ์ เดม่อนเนี่ย ไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะนะทีมข่าวก็นะโทรไปสอบถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะท่านก็บอกว่าได้รับรายงานจากเจ้าหน้าที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครหลังจากได้รับตัวนายชัยวัฒน์ก็เข้าสู่กระบวนการสอบประวัติตรวจโรค จากนั้นก็นำตัวไปยังแดนกักโรคค่ะเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองโควิด สิบเก้า นะคะก็คือกักตัวห้าวันแยกตัวห้าวันเหมือนผู้ต้องขังรายรับอื่นๆเลยหากไม่พบการติดเชื้อก็จะนำตัวไปควบคุมยังแดนควบคุมผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีนะคะเห็นบอกว่า เอ่อ นายชัยวัฒน์เนี่ยสภาพร่างกายไม่มีปัญหาไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่นะสังเกตได้ชัดเลยว่ามีอาการเครียดค่อนข้างมาก จนรับประทานอาหารได้น้อยค่ะ แล้วก็มีประวัติก็คือป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ก็มีการให้นักจิตวิทยาเนี่ยไปพูดคุยนะคะ เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย แล้วก็ให้สามารถปรับตัวอยู่ในเรือนจำได้นะคะ นี่คือความคืบหน้านะ เรื่องของคุณเบนซ์ เดม่อนนะคะ ที่มีการนำตัวไป ฝากขังแล้วตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เอาง่ายๆว่านอนเรือนจำนอนคุกแล้วแหละนะคะ นะนอนเรือนจำไปนะคะ